ครื้นเครงเพลงพื้นบ้าน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับวัฒนธรรมเพลงพื้นบ้าน ในเรื่องที่มีชื่อว่า ครื้นเครงเพลงพื้นบ้าน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ การเรียนในแต่ละวันของฉันช่างมีเรื่องสนุกสนุกแปลกๆไม่ซ้ำกัน บ่ายวันนี้เป็นชั่วโมงพละศึกษา พวกเราชาวประถมศึกษาปีที่หกทับสามพร้อมใจกันสวมเสื้อสีชมพู อันเป็นสีประจำห้องเรียนลงฝึกการออกกำลังกาย ผลัดเปลี่ยนกันเป็นผู้นำการออกกำลังกาย เล่นเกม และปฏิบัติตามในงานจนหมดเวลา พวกเราก็พากันไปชำระล้างเหงื่อไคล บ้างก็ดื่มน้ำ บ้างก็ไปห้องน้ำ เมื่อกลับห้องเรียน พบคุณครูภาษาไทย นั่งคอยอยู่ในห้องแล้ว เหลือบดูนาฬิกา เลยเวลาเรียนเข้าไปเกือบ ยี่สิบ นาที พวกฉันรู้สึกผิดขึ้นมาทันที คุณครูคะ ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
คุณครูครับ ขออนุญาตเข้าห้องครับ
เธอไปทำอะไร ไปอยู่ที่ไหน ใหญ่จึงชักช้า หรือมัวทะเลถลาย ชมนกชมไม้ ใต้ต้นพฤกษา เบื่อเรียนเขียนอ่าน ชอบสนุกสนาน สำราญอุรา จงตอบเร็วไว อย่ามัวเฉไฉ ให้เสียเวลา พวกเรานั่งอึ้งกันไปหมด จับใจความไม่ได้ว่าคุณครูถามอะไร คุณครูคะ กรุณาถามใหม่อีกครั้งค่ะ
อากาศวันนี้ร้อนมาก พวกผมเรียนพละศึกษาแล้วจึงไปล้างหน้าชำระเหงื่อไคลให้คลายร้อนครับ
ตอบได้ดี แต่จะให้คล้องจองกว่านี้ ควรตอบอย่างไร พวกเรานั่งงง ได้แต่มองตากัน เธอกลับไปอ่านคำถามอีกครั้ง แล้วช่วยกันคิดโดยแบ่งกลุ่มตอบคำถาม คุณครูให้เวลาพวกเราแบ่งกลุ่มและให้ตอบคำถาม สักพักหนึ่งก็มีอาสาสมัครกลุ่มบัวบาน นำโดยจอย นักพูดประจำห้อง กล่าวรายงานตอบคำถามของกลุ่ม เราตอบคำถามรักเรียนทุกยามตามคิดค้นคว้าไปเรียนพละเหน็ดเหนื่อยเหนอะหนะ นะคะครูขา จึงแวะดื่มน้ำให้เย็นชื่นฉ่ำแช่มชื่นอุรา อภัยด้วยเถิดมิได้เตลิดไปไหนดังว่าค่ะ พวกเราทั้งห้องปรบมือชอบใจฉันเห็นรอยยิ้มของคุณครูแล้วใจชื้นขึ้นมาเป็นกองกลุ่มอื่นๆก็ออกมาอ่านของตนแต่ฉันจดไม่ทันจำได้แต่ของกลุ่มวังบัวบานที่ฉันเป็นสมาชิก คุณครูอธิบายเพิ่มเติมว่าการร้องเล่นคำคล้องจองนี้เล่นได้ง่ายๆใช้คำพื้นบ้านและใช้ภาษาพูดได้ขอแต่ให้มีความสัมผัสคล้องจองและสื่อความหมายในบทร้องเล่นมีการยั่วเย้ากระเซ้าแหย่สร้างความสนุกสนานให้เกิดขึ้นในชุมชนชาวบ้านจึงเรียกกันว่าเพลงพื้นบ้านซึ่งแต่ละพื้นบ้านก็แตกต่างกันไป คุณครูให้พวกเราอ่านข้อความหลักในการแต่งคำคล้องจอง ลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา จากนั้นคุณครูให้หาคำคู่ที่มีเสียงลงท้ายด้วยสระอาเช่นแตงโมงแตงกวาฟุตบอลดาราพระรามนางสีดาพระสังรจนา ขนมเข่งขนมลาส้มตำยำแตงกวาเป็นต้น พวกเราจึงช่วยกันแต่งยั่วเย้าเพื่อนๆในห้องเรียนได้ว่า ลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา พิเชษชอบนักฟุตบอลส่วนนครนั้นชอบดารา ลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา แก้มแหม่มชอบกินส้มตำชดช้อนคมขำชอบกินยำแตงกวา ลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา ส้มจุกชอบกินขนมเข่งส่วนส้มเช้งชอบกินขนมลา ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา เมื่อคุณครูเห็นว่าพวกเราสามารถแต่งบทร้อยกรองง่ายๆและร้องเล่นได้แล้วคุณครูจึงเล่าให้ฟังว่าที่จังหวัดจัดงานมหกรรมเพลงศิลปินถิ่นพื้นบ้านซึ่งจะมีศิลปินจากค่ายเพลงลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตและศิลปินแห่งชาติสาขาเพลงพื้นบ้านมาร่วมแสดงในงานอย่างคับคั่ง การแสดงบนเวทีจะเป็นการแสดงของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมาร่วมแสดงอย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ยังมีการแสดงสินค้าของหมู่บ้านของตำบลอีกมากมาย ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้อนุญาตให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกไปชมงานนี้ได้ คุณครูให้พวกเราทุกคนเตรียมตัวและหาข้อมูลเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านไว้ด้วย จะได้ฟังเข้าใจ พวกเราต่างตื่นเต้นจึงชวนกันมาค้นคว้าเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านจากห้องสมุดและได้ความรู้ว่าเพลงพื้นบ้านมีหลายอย่าง เช่น เพลงฉ่อย เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว เพลงลำตัด เพลงอีแซว ซึ่งเพลงอีแซวเป็นเพลงพื้นบ้านของภาคกลาง ร้องเล่นกันในไร่นา หรืองานเทศกาลนักขัตฤกษ์เนื้อร้องและทำนองเพลงเป็นการเกี้ยวพาราสีกัน ที่วัดนี้มีงานนมัสการหลวงพ่อโตเป็นประจำทุกปีในเดือนห้าและเดือนสิบสองพอถึงกำหนดพ่อเพลงแม่เพลงต่างๆก็พายเรือไปจอดที่หน้าท่าน้ำวัดประตูสาร จากนั้นก็เดินไปวัดป่าเลไลระยะทางประมาณสามกิโลเมตร ระหว่างเดินไปก็ว่าเพลงสลับกันไป จนนมัสการหลวงพ่อโตแล้วมหรสพอื่นก็เลิกเล่นแล้ว แต่พ่อเพลงแม่เพลงยังกลับบ้านไม่ได้ จึงว่าเพลงกันต่อ แซวเพลงกันไปมา แซวเพลงกันไปตลอดคืนยันรุ่งสว่าง จึงเรียกกันว่าเพลงอีแซวตั้งแต่นั้นมา เพลงอีแซวจัดเป็นเพลงปฏิพากย์มีฉันทลักษณ์เป็นกลอนหัวเดียว คล้ายกับเพลงฉ่อย หรือเพลงเรือ ต่างกันตรงที่ทำนองการร้องและการรับของลูกคู่ การแสดงบนเวทีของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมีหลายชุดหลายแบบ เริ่มต้นด้วยการแสดงเพลงสนุกสนุกที่นักเรียนเคยร้องเล่นกันในห้องเรียน แต่เนื้อร้องมาจากเรื่องสามัคคีเพศคำฉันที่ให้คติสอนใจแก่ผู้ชม
ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา กษัตริย์ครองแคว้นมัคคต กษัตริย์ครองแคว้นมัคคตน้องจงจำจดราชคฤห์พารา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา ชื่อเจ้าอาชาศัตรู ชื่อเจ้าอาชาศัตรูฟังแล้วหดหูคนถูกเข็นฆ่า ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา พระองค์ชอบการสงครามพระองค์ชอบการสงครามผู้คนครั่นครามกันอยู่ทั่วหน้า ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา เตรียมบุกแว่นแคว้นวัดชี เตรียมบุกแว่นแคว้นวัดชีกษัตริย์ลิชวีครอบครองนานมา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา พร้อมรักสมัครสมาน พร้อมรักสมัครสมานปกครองบริหารยึดธรรมราชา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา ชื่ออปริหานิยธรรม ชื่ออปริหานิยธรรมเป็นข้อน้อมนำเข้มแข็งแกร่งกล้า ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา จึงจำต้องคิดอุบายจึงจำต้องคิดอุบายเรียกอมาตย์คู่กายวัสการพรามา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา วางแผนยุแย่แบ่งแยกวางแผนยุแย่แบ่งแยกให้วัดชีแตกสลายทวนหน้า ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา จึงสร้างเหตุการณ์ใส่ใคร จึงสร้างเหตุการณ์ใส่ใครลงโทษพราหมณ์ใหญ่ให้โดนอาญา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา บอยตีโกนหัวไล่ทรง บอยตีโกนหัวไล่ทรงพรามเจ้าเล่ห์มุ่งตรงวัดชีวิรอชา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา เข้าไปสวามิภักดิ์ เข้าไปสวามิภักดิ์ถวายงานทรงศักดิ์สืบเนื่องต่อมา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา ยุแย่แกงแย่งแข่งขัน ยุแย่แกงแย่งแข่งขันหวาดระแวงกันเสื่อมสิ้นปัญญา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา แบ่งพักแบ่งพวกแบ่งสี แบ่งพักแบ่งพวกแบ่งสีอวดอ้างบารมีอวดเดียหังกา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา สมใจอาชาติศัตรูสมใจอาชาติศัตรูกรีธาทัพสู่วัดชีนาคารา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา ก็เพราะแตกแยกสามัคคี ก็เพราะแตกแยกสามัคคีกษัตริย์ลิชวีต้องทุกขเวทนา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์สิ้นชาติมวยมอนเพราะอับปัญญา ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิโรยรา
เมื่อการแสดงจบลง ผู้ชมต่างปรบมือให้และปรบมือรับการแสดงชุดใหม่ ซึ่งเป็นการแสดงเพลงเกี่ยวข้าว อันเป็นเพลงพื้นบ้านที่สะท้อนวิถีชีวิตเกี่ยวกับการทำนา มีการร้องเล่นกันในหลายพื้นที่และทำนองการร้องอาจแตกต่างกันไป การแสดงเพลงเกี่ยวข้าวจัดแสดงที่สนามกว้างหน้าเวทีนั่นเองผู้แสดงทั้งสองฝ่ายแต่งกายพื้นบ้าน มือหนึ่งถือรวงข้าว การเล่นจะร้องโต้ตอบกันระหว่างพ่อเพลงแม่เพลง ในเชิงกระเซ้าเย้าแหย่ ถามสารทุกข์สุขดิบ และเกี้ยวพาราสีกัน โดยมีลูกคู่ร้องรับ ทำท่ารำ และปรบมือเป็นจังหวะประกอบ ทำนองเพลงเต้นกำรำเคียว พวกเรานั่งชมกันอย่างสนุกสนาน เป็นลูกคู่ข้างสนาม ช่วยร้องรับและปรบมือให้จังหวะไปด้วย ฉันได้ความรู้เกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านอย่างมาก และคิดว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนี้ช่างน่าชื่นชมจริงๆ และเป็นความภูมิใจของเยาวชนอย่างเราอย่างยิ่ง หลังจากที่รู้จักกับเนื้อเรื่องของครื้นเครงเพลงพื้นบ้านกันไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ หมดเวลาของความสนุกกันอีกแล้วนะคะ ในครั้งหน้าพี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับเพลงพื้นบ้านกันบ้าง วันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ